ไหนของเตี้ยเออ
อ่ะอันนี้ให้เกียร์กันแหละอันนี้ให้เกียร์ อันนี้ให้เกียร์เนาะ
เตี้ยมา
เอ๊ะลูกชิ้นนี่ลูกชิ้น ชิ้นนี่ชิ้น
ทางนู้น
ชิ้นอันนี้หรอชิ้นเอ็ดดี้มาดูเอ็ดดี้เอ็ดดี้เออเอ็ดดี้เก่งลูกเออเอ็ดดี้กินนี่ดีกว่าโอ้ย ดูดิเดินทำไม้เลย
อ่ะไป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 ชิ้นมาเนี่ยชิ้น นู่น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 
ชิ้นนี่ชิ้นนี่เออชิ้นนี่ดีกว่าเนอะ เออนี่ทำไงก่อนทำไงก่อนลูกทำก่อนเออเก่งเก่งเก่งบู รู้จักกระโดดด้วยนะลูกเราอ่ะ เออ อ่ะ เออ อ่ะ อันนี้ไอ้ต้องชานี่อืมอ่ะ อันไหนดูดิสองขาสองขาลูกสองขาลูกเออเก่งเก่งเว้ยเก่ง อ่ะเอ็ดดี้เดี๋ยวลูก เอ็ดดี้มาลูกเอ็ดดี้ อ่าเอ็ดดี้ลูกเอ๊ะโอเคไปทางนู้นลูกชี้เกียร์แล้วเอ็ดดี้มั่ง เอ็ดดี้เอ็ดดี้เนี่ยเออจะมานู้นแล้ว อ่ะ มา เออมาแล้ว โอ้พอแล้วลูก อืม